สวัสดีค่ะ แหล่งรวมหนังสือและวัสดุการศึกษานะคะที่จะใช้สำหรับศึกษาค้นคว้าและแสวงหาความบันเทิงจากการอ่าน นั่นก็คือห้องสมุดค่ะ สำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับลักษณะของห้องสมุดว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างมีกี่ประเภทและหากว่ามีผู้เข้าใช้บริการมากๆทางห้องสมุดจะมีระเบียบวิธีการใช้อย่างไรติดตามชมจากรายการค่ะ
การศึกษาหาความรู้เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ ตลอดชีวิตของคนเราควรศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครอายุมากเกินเรียน การศึกษาหาความรู้มีหลายวิธี วิธีหนึ่ง ก็คือการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง แหล่งรวมสรรพวิชาทั้งหลายและเป็นที่ที่เราจะแสวงหาความรู้ให้ได้ก็คือห้องสมุด เมื่อเราก้าวเข้าไปในห้องสมุด จะเห็นได้ว่า ห้องสมุด เป็นแหล่งรวบรวมหนังสือและวัสดุการศึกษาต่างๆ ทั้งเพื่อการศึกษาค้นคว้าและเพื่อความบันเทิง เช่นวารสารนิตยสารหนังสือพิมพ์นวนิยาย ตลอดจนยังมีวัสดุอื่นๆอีกมากมายเช่นรูปภาพ แผนที่ สไลด์ วิดีทัศน์ภาพยนตร์เป็นต้น ถ้าเป็นห้องสมุดของมหาวิทยาลัยหรือสถานศึกษา ก็จะยิ่งมีหนังสือ และวัสดุการศึกษาอยู่เป็นจำนวนมากและหลายสาขาวิชาด้วย ต่อไปนี้ เรามารู้จักประเภทของห้องสมุดกันนะครับ ห้องสมุดที่จัดขึ้นตามหลักสากลแบ่งเป็นสี่ประเภท คือห้องสมุดประชาชน เป็นห้องสมุดที่จัดขึ้นเพื่อให้บริการความรู้วิชาการต่างๆแก่ประชาชนทั่วไป โดยทั่วไปแล้วมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ สอง ห้องสมุดโรงเรียน เป็นห้องสมุดที่จัดขึ้นเพื่อให้บริการในการศึกษาหาความรู้แก่ครูและนักเรียนโดยเฉพาะ มีอยู่ทั่วไปทุกโรงเรียน สาม ห้องสมุดวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัย เป็นห้องสมุดที่จัดขึ้นเพื่อให้บริการในการศึกษาหาความรู้แก่นิสิต นักศึกษา อาจารย์ และนักวิจัยในมหาวิทยาลัยนั้นๆเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปใช้บริการในห้องสมุดด้วย สี่ ห้องสมุดเฉพาะ เป็นห้องสมุดที่จัดทำขึ้นเพื่อให้บริการการศึกษาแก่บุคลากรของหน่วยงานราชการ บริษัท ห้างร้าน หรือธนาคารเป็นต้น หนังสือเอกสารหรือสื่อการศึกษาจะมีเฉพาะสาขาที่เกี่ยวข้องกับลักษณะงานเป็นส่วนใหญ่
ห้องสมุดเป็นศูนย์รวมทั้งทางด้านวิชาการและนันทนาการนะคะ คนส่วนมากจึงมุ่งกันมาแสวงหาความรู้กันที่ห้องสมุด ทำอย่างไรการใช้ห้องสมุดจึงจะเป็นไปด้วยความสะดวกและราบรื่น เราก็จะต้องมารู้จักระเบียบวิธีการใช้และมารยาทในการใช้ห้องสมุดกันค่ะ
ในการเข้าไปใช้ห้องสมุดทุกครั้ง ผู้ใช้บริการต้องปฏิบัติตามระเบียบในการใช้ห้องสมุดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องใช้ห้องสมุดตามเวลาที่กำหนดไว้ว่าเป็นเวลาเปิดบริการและปิดบริการ สอง ต้องมีคุณสมบัติที่กำหนดถึงจะมีสิทธิ์ในการใช้ห้องสมุดนั้นๆอย่างครบถ้วน สาม สิทธิในการยืมหนังสือ ส่วนใหญ่จะปิดประกาศไว้ให้เห็นทั่วกัน เช่น คนหนึ่งยืมได้กี่เล่มต่อครั้ง หนังสือแต่ละเล่มยืมได้กี่วัน กำหนดการคืนหนังสือหรือว่าค่าปรับต่างๆ ห้องสมุดต้องการความเงียบ เพื่อให้ผู้ใช้บริการมีสมาธิในการอ่านหนังสือและค้นหาหนังสือ นอกจากนั้นผู้ใช้บริการก็ต้องมีมารยาทในการใช้ห้องสมุดดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ คือ หนึ่ง ผู้ใช้ห้องสมุดต้องปฏิบัติตามระเบียบของห้องสมุดอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่น สอง ผู้ใช้ห้องสมุดจะต้องไม่ฉีกหรือทำลายหนังสือ หรือกระทำการอันใดที่จะทำให้สมบัติของห้องสมุดเสียหาย สาม ผู้ใช้ห้องสมุดต้องไม่พูดคุยหรือว่าส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น สี่ ผู้ใช้ห้องสมุดต้องเก็บหนังสือที่อ่านแล้วไว้ตามที่เจ้าหน้าที่กำหนด เพื่อแบ่งเบาภาระการจัดเก็บหนังสือของเจ้าหน้าที่ ห้า ผู้ใช้ห้องสมุด ไม่ควรนำอาหารหรือว่าของขบเคี้ยวไปรับประทานในห้องสมุด เพราะอาจจะทำให้รบกวนผู้อื่น และอาจทำให้หนังสือและห้องสมุดเปรอะเปื้อนได้ หก ผู้ใช้ห้องสมุดต้องช่วยกันรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของห้องสมุด เจ็ด ผู้ใช้ห้องสมุดทุกคนต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อสถานที่และบุคคลในห้องสมุดนั้น แปด ผู้ใช้ห้องสมุด ควรเก็บเก้าอี้ที่นั่งอ่านหนังสือให้เข้าที่อย่างเรียบร้อยหลังจากการอ่านหนังสือทุกครั้ง เพื่อไม่ให้กีดขวางทางเดินและไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ และประการสุดท้ายก็คือ ก่อนเข้าห้องสมุดควรฝากสัมภาระ กระเป๋าถือย่ามเอาไว้ที่รับฝากของให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องสมุด เท่านี้แหละครับ คุณก็จะเป็นผู้หนึ่งที่สามารถเข้าไปใช้บริการของห้องสมุดในการที่จะค้นคว้าตำรับตำราหรือว่าอ่านหนังสือบันเทิงด้วยความสบายใจกันล่ะครับ
ในเมื่อห้องสมุดมีหนังสือมากมายเช่นนี้นะคะ หลายคนก็คงจะอยากรู้ว่าเขาจะมีวิธีการจัดหนังสือกันอย่างไร ผู้ยืมจะมาค้นหาหนังสือกันได้อย่างไร และจะมีวิธีการยืมได้อย่างไร เรามาติดตามชมกันจากช่วงต่อไปของรายการค่ะ
หนังสือในห้องสมุด ได้ถูกจัดไว้อย่างมีแบบแผนเพื่อให้สะดวกในการค้นหา โดยมีสัญลักษณ์แทนประเภทของหนังสืออยู่ไว้ที่สันปก ซึ่งก็คือเลขหมู่หนังสือนั่นเอง หนังสือสาขาวิชาเดียวกัน จะมีเลขหมู่เหมือนกัน ในปัจจุบัน ห้องสมุดทั่วโลกใช้ระบบการจัดเลขหมู่หนังสือตามแบบสากลที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งมีอยู่สองระบบ คือระบบทศนิยมของดิวอี้และระบบของหอสมุดรัฐสภาอเมริกา ในรายการนี้จะขออธิบายเฉพาะระบบทศนิยมดิวอี้ ซึ่งใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์แทนประเภทของหนังสือซึ่งมีสิบหมวด และใช้เลขหลักร้อยแทนหมวดหนังสือดังนี้ครับ เลขที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เป็นหมวดเบ็ดเตล็ดหรือความรู้ทั่วไป เลขที่หนึ่งร้อยเป็นหนังสือเกี่ยวกับปรัชญา เลขที่สองร้อยเป็นหนังสือทางด้านศาสนา ในหมวดสามร้อยจะเป็นหมวดสังคมศาสตร์ หนังสือที่อยู่ในหมวดสี่ร้อยจะเป็นกลุ่มหนังสือภาษาศาสตร์ หนังสือในหมวดห้าร้อยจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หนังสือในหมู่ของหกร้อยนั้น จะเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ส่วนหนังสือที่มีเลขอยู่ในหมู่เจ็ดร้อยจะเป็นหนังสือศิลปกรรมและการบันเทิง ในหมู่ของแปดร้อยจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับวรรณกรรม และหนังสือที่อยู่ในเลขหมู่เก้าร้อยจะเป็นหนังสือทางด้านประวัติศาสตร์ ในห้องสมุดก็จะเห็นหนังสือต่างๆที่จัดไว้เป็นพิเศษ เช่นหนังสือนวนิยาย จะจัดไว้ตั้งแต่นวนิยายในสมัยก่อนจนถึงสมัยปัจจุบัน ส่วนใหญ่ นวนิยายจะถูกยืมไปอ่านกันมาก หนังสือชีวประวัติ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวชีวประวัติของบุคคลดีเด่น มีชื่อเสียงในสาขาวิชาต่างๆ หนังสือสำหรับเด็ก ห้องสมุดหลายแห่ง จัดหนังสือเด็กไว้ให้เด็กๆโดยเฉพาะ เด็กสามารถหยิบอ่านได้ง่าย จัดทั้งที่นั่งอ่านหนังสือและที่นอนอ่านหนังสือ หนังสือวารสาร นิตยสาร ส่วนใหญ่จะจัดเรียงวารสารใหม่ตามชื่อวารสาร ตามลำดับอักษร ส่วนวารสารเก่า มักจะจัดรวบรวมเย็บเล่มไว้ตามชนิดของวารสาร หนังสือพิมพ์จะมีที่วางโดยใช้ไม้หนีบไว้เป็นฉบับฉบับ และวางแขวนไว้ให้หยิบได้สะดวก หนังสือพิมพ์นี้จะเปลี่ยนใหม่ทุกวัน สื่อและวัสดุทางการศึกษา แยกไว้เป็นส่วนๆหรือว่าห้องพิเศษ แยกจากหนังสือ โดยมีรายชื่อจัดเก็บเข้าตามหมวด จัดเข้าแฟ้มหรือตู้เหล็กเรียงตามลำดับอักษร เพื่อให้ค้นหาได้สะดวก หนังสืออ้างอิงหรือหนังสืออุเทศ เป็นหนังสือที่มีความสำคัญประกอบการค้นคว้าอ้างอิง และเป็นหนังสือที่มีผู้ต้องการใช้มาก จึงไม่อนุญาตให้ยืมออกจากห้องสมุด โดยทั่วไป หนังสือประเภทนี้จะมีอักษรย่อออ่างเขียนไว้ที่สันปกหนังสือ ห้องสมุดทุกแห่งจะมีตู้บัตรรายการ และมีลิ้นชักเล็กๆใส่บัตรรายการ แยกเป็นประเภท จัดเรียงตามลำดับอักษร บัตรรายการมีสี่ประเภท คือหนึ่งบัตรผู้แต่ง จะมีชื่อผู้แต่งปรากฏอยู่บนบรรทัดแรกของบัตร เลขเรียกหนังสืออยู่มุมบนด้านซ้าย ชื่อเรื่อง สถานที่พิมพ์ สำนักพิมพ์ ปีที่พิมพ์ จำนวนหน้าและแนวสืบค้น สอง บัตรหัวเรื่อง หัวเรื่อง ก็คือคำหรือวลีที่ใช้แทนเนื้อหาของหนังสือเล่มนั้น หัวเรื่องจะอยู่บนบรรทัดแรกและขีดเส้นใต้ รายละเอียดคล้ายบัตรผู้แต่ง บัตรหัวเรื่องจะช่วยให้ผู้ใช้ห้องสมุดค้นหาเรื่องที่ต้องการได้ ถึงแม้ว่าผู้ใช้ห้องสมุดอาจจะไม่ทราบว่าผู้แต่งเป็นใคร และห้องสมุดมีหนังสือชนิดใดบ้าง สาม บัตรชื่อเรื่อง ก็คือบัตรที่มีชื่อหนังสืออยู่บนบรรทัดแรกของบัตร สำหรับผู้ใช้ห้องสมุดที่ทราบชื่อหนังสือที่กำลังค้นหา ถ้าหากมีบัตรชื่อเรื่องก็แสดงว่าในห้องสมุดมีหนังสือเล่มนั้นอยู่ในห้องสมุด สี่ บัตรดัชนีวารสาร คือบัตรที่บันทึกรายละเอียดของบทความนั้นๆ เช่น ชื่อผู้เขียนบทความ ชื่อบทความ ชื่อวารสาร ปีที่ ฉบับที่ เดือนปีที่พิมพ์ และห้องสมุดบางแห่งอาจจะบันทึกเรื่องย่อไว้ด้วย บัตรดัชนีวารสารมีสองประเภท คือบัตรผู้เขียนบทความ และบัตรเรื่องหรือหัวเรื่อง
หนังสือนั้นมีประโยชน์และมีคุณค่าอย่างมากมายต่อทุกคนนะคะ รายการในครั้งนี้คงจะทำให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ห้องสมุดได้อย่างถูกต้อง เลือกค้นหาหนังสือดีๆอ่านได้ และมีมารยาทในการใช้ห้องสมุด โดยที่ไม่ทำความรำคาญให้กับผู้อื่นนะคะ ก่อนที่จะจากกันในครั้งนี้ ขอฝากไว้ว่าหากท่านผู้ชมมีเวลาว่าง อย่าลืมอ่านหนังสือกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ